ไทยเป็นอะไร ทำไมวันนี้ไม่มีสมาธิเลย
เอ่อขอโทษครับ
งั้นวันนี้พอแค่นี้ก็ได้ กลับไปฝึกต่อที่บ้านด้วยนะ
นี่ของมึงอะ กูเอามาคืน
ขอบใจ
ไม่เป็นไร งั้นกูไปก่อนนะ
ท้าย ท้าย มึงโกรธอะไรกูเนี่ย
แล้วมึงคิดว่าที่มึงทำกับกูเมื่อวานอะ กูควรโกรธมึงปะ
อืม กูขอโทษว่ะ เมื่อเช้ากูรีบจริงอะ เลยไม่ได้รอมึงตื่น
กูไม่ได้หมายถึงเมื่อเช้าเว้ยกูหมายถึงเมื่อคืน
เมื่อคืนเหรอ
นี่มึงจำไม่ได้เลยเหรอวะว่ามึงทำอะไรกูบ้างอะ
กูไปทำมึง ทำอะไรวะ ก็เมื่อคืนกูเมา แล้วกูก็ไปอัดคลิปห้องมึง แล้วกูก็
ก็มึงมา ช่างแม่งเหอะไปก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ยังคุยกับมึงไม่จบเลย วันเสาร์เนี้ยกูมีแข่งบอล มาเชียร์กูด้วยนะ
คงไม่วะ นัดเนี้ยลีดมอไม่ต้องเข้า
อ่ะ เกี่ยวอะไรกับลีดมอ กูอยากให้มึงมาเชียร์กู
เออ แต่ขอดูก่อนแล้วกันกูมีนัดกับไอ้เผือกไว้อะว่าจะช่วยมันถ่ายคลิปรีวิวอาหารลงเพจมัน กูไปก่อนนะ